ตอนนี้อยู่กับรายการwannabeFIFA อยู่ในช่วงของการตีบวกหวดแหลก ให้ตายเด้อ จะมาเจอกับใครเนี่ยหนวดเครามากมาย นายนี่มันน่าโจรจริงๆเลยเนี่ย ใครสั่งใครสอนให้นายเอา7มาบวกกับ1เนี่ยให้ตายเถอะ ฉันรับไม่ได้ มันค่อนข้างแย่นะรู้ไหม มันค่อนข้างแย่และค่อนข้างยาก ที่ถ้าว่านายจะทำกับฉันอย่างนี้แล้วก็ มา ราอู ฉันจะขอสาปแช่งนายนะ ตายเถอะ นายนี่มัน ดื้อด้าน เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ7 บวก 1อ่ะเอายังอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ <laughs> นายมันทุเรศนะไอหัวไข่ อ่ะมาตี ดินาตาเล่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น limited หรือเปล่าวะ รู้สึกจะใช่นะ มาบวก8เนี่ยปี08แดงก็เก่งอยู่ตัวนี้นะเก่งอยู่บวก8นี่ก็ ใช้ได้นะผม ลุยเลยแล้วกัน <laughs> GG เสียใจด้วยนะคุณต้อมนะผมอาจจะไม่ทำให้คุณ ผมอาจจะทำให้คุณผิดหวังในตัวผมนะครับ แต่ผมจะ รับผิดชอบโดยการกู้คืนให้นะครับ เอาบวก4ไปใช้ก่อนนะ <laughs> โอเค ขอชน4ทีแล้วกันเฮ้ยแต้มเลยอีก100,000เองว่ะ มาชน4ทีแล้วกันครับ อย่าชนเยอะนะ ชนเยอะเดี๋ยวมันลุ้นเกินมันจะแตก ชนแป๊บๆนี่แหละจะได้ไม่ต้องเสียดายมาก พร้อมยัง ไป หน้าตายิ้มแย้มอย่างนี้มาแน่นอน มาแน่นอน <laughs> ไอ้สัส มาเชโลไปแล้ว คิดว่าจะติดป่ะ3 บวก 1มีอัปเกรดแบบโกลแล้วก็มีแต้ม ผมว่ายากเหมือนกันนะเว้ย3 บวก 1เนี่ย <laughs> คิดว่ามันจะมาปะวะ คิดว่ามันจะมาไหม <laughs> เราเพิ่งมาอยู่อีกนานไหมไม่น่าจะนานนะตีบวกไปเรื่อยๆถ้าไม่มีคนส่งมาแล้วก็ น่าจะลงนะฮะน่าจะลง มันไม่ติด 100% นะเดี๋ยวอันนี้มันมีโอกาสแตกอีกอย่างมันเป็น3 บวก 1มันยาก <sighs> ไปต่อเลย ติดแก้หน้าให้กูหน่อยติดแก้หน้าให้กูหน่อยเพื่อน โอ้ยง่ายอ่ะ ผมว่าแล้วแม่งต้องมาว่ะ ทั้งแต้มทั้งโอ้มันง่ายอ่ะคุณผู้ฟัง <laughs> อันนี้อะไรตัวล่อเหรอ จัดไปดิตัวล่อ ฮุมเมล 14WC กับคานาวาโร่06เฮ้ยมีตังบวก5ไหมเนี่ย บวก5ขายเลยเนี่ยติดอยู่แล้วผมตีอ่ะ โคตรขี้โม ผิดสูตรอีกแล้ว ส่งไอดีทางไหนเหรอน่าจะลิงก์ด้านล่างนะ FANPAGE อ่ะ นั่นไงเห็นไหมเอาไปขายนะ มาสลาตันไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะ2 ทีพอ มาแล้วเนี่ยผมว่ามาแล้ว เบนเซม่ามาแล้วไอเนี่ยจะมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาดิต้องมาแล้วเนี่ยสลาตันอิบรา <laughs> ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย โอ้โหน้อง เอาเวลไปโอนให้เบนเซม่าเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยใช้เบนเซม่านะพี่ว่าเบนเซม่าน่าจะเก่งกว่า <sighs> มาว่ะเน้นกรอบทองว่ะ อีมาตุยดี้ เด็ดเลยตัวนี้เด็ดเลย มา ง่วงก็นอนนะพี่เดี๋ยวป่วย <laughs> พยายามพักผ่อนอยู่ครับ แต่ บางทีแบบทำคลิปไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเบื่อๆผมก็จะมานั่ง stream สดถ้า stream ช่วงเย็นๆนี่แบบคนพิมพ์แบบอ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ รู้สึก แย่เหมือนกันนะเราตอบไม่ทันทุกคนเนี่ย มันค่อนข้างมาว่ะ มันค่อนข้างมาครับผมบอกเลยว่าเวลาที่ผมแบบ ไม่ได้นับอะไรอย่างเงี้ยนะดูจังหวะดีๆนะมันจะฟับมาแน่นอนนะ ผมว่าแหกแน่บวก8 8บวก8แหกเลยนะโอ้โห <laughs> โมเลยทีนี้ตีติดเอ้ยตีติดมันก็ต้องคุยหน่อยนะ อันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะของจริงนะเนี่ยของจริง มาตุยดี้นะ นี่ โหดนะ ตัวนี้โหดเลยบวก8เนี่ยโหดเลย มา เอาล็อบเบนก่อนเอาล็อบเบนให้มาก่อนเอาล็อบเบนให้มาก่อน เซเว่นเปิดนะครับพี่แถวบ้านผมไม่มีเซเว่นครับ แถวบ้านผมไม่มีเซเว่น ถ้ามีเซเว่นเปิดบ้านผมคงไม่ได้ขายข้าว <laughs> ถ้าฟีฟ่าปิดพี่จะ cast เกมอะไร เยอะแยะ เยอะแยะ มีเกมเยอะ เกมมันมีให้เล่นเยอะ อยากให้พี่ตีบวกส่งทางไหน FANPAGE เลยครับนี่บวก8แตกไปแล้วล็อบเบน <laughs> คู่ได้บวก1อีกต่างหาก มาแฮร์รี่เคนครับผม แค่มั่นใจก็ติดไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณฟัง ดูจังหวะดีๆ จังหวะที่การ์ดเนี่ยมัน ออกจากกันแบบเร็วๆเนี่ย มันค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ในการติดเยอะนะครับ การที่การ์ดมัน แยกออกห่างจากกันแบบเร็วนะคือจังหวะในแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันมันจะ บางทีก็ช้าบางทีก็เร็วเนี่ยอย่างตอนเนี้ยกดเลย <laughs> โคตรมั่ว ผมพูดไปเรื่อยเปื่อยนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ <laughs> พูดไปเรื่อย มันค่อนข้างแย่เหมือนกันนะอ๋อ5+3 ฮาเมสโรดริเกสลุยเลย มีตัวล่อไหมเนี่ยใช่ไหม ไม่น่าใช่ตัวล่อมั้งเนี่ย ไม่ต้องล่อหรอก แหกแน่ฮาเมส ทำให้เด็กมันดูหน่อยวะฮาเมส ทำให้เด็กมันดูดิ ทำให้เด็กมันดูเพื่อน ทำให้เด็กมันดูเพื่อนฮาเมสจัดไปแสงม่วงชุดใหญ่ไฟกระพริบ น่ะเห็นไหม อย่าดูถูกผมดิบางทีอะ อย่าดูถูกผมบางทีอะ บางทีจะมามันก็มา โคตรขี้โม้เลยสัตว์เอ้ย หมั่นไส้ตัวเองว่ะ หมั่นไส้ตัวเองว่ะ ค่อนข้างเหงา อ้าวบวก6อะ ช่วงนี้ติดแรกอ๋อ ติดแรกติดแรก มาฟันเกา มีใครจะดูหมิ่นผมอีกไหม ผมว่าแตกแน่เลยพี่นะลองพิมพ์มาดิเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แตกแน่ ทำให้เด็กมันดูหน่อยวะฟันเกา อดีตเทพฟันเกาอดีตเทพ ทำให้เด็กมันดูว่ะ อยากพูดมากว่ะ เดี๋ยวคนจะเหม็นขี้หน้าเอาว่ะขอหัวเราะหน่อยวะ <laughs> ไอ้ตายเนี่ยฉันบอกแล้วว่าอย่าให้ฉันเอาจริงนะ บอกเลยว่าติดรัวๆดูหมิ่นผมแล้วเนี่ย5+1เนี่ยดูหมิ่นผมมากเลยอะ ไปทำให้เด็กมันดูหน่อยวะไอ้พวกแตกๆเนี่ย ดูซะ น่ะ <laughs> แตกเลยสัตว์ <laughs> แตกเลยสัตว์ ไม่รอด ไม่รอด พันล้าน โอ้โหมีแต้มให้ใช้เดี๋ยวก่อน มีแต้มให้ใช้แต่ใช้ไม่ได้นะเนี่ย โอเคบวก7มา คำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขอโทษขออภัยกันไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้การ stream สดครั้งนี้อาจจะไปดูไม่ค่อยร่าเริงนะฮะอาจจะดูไม่หลั่นล้าไม่ว้าอะไรสักไหร่นี่ฮะเพราะว่ามาดึกเหลือเกินแล้วก็ค่อนข้างที่จะเพลียจากการตัดคลิปตำนานมานะครับขอโทษขออภัยด้วยแล้วกัน นะ แต่ก็สนุกนะวันนี้ผมรู้สึกสนุกนะไม่รู้ว่าพวกคุณสนุกหรือเปล่า <laughs> ผมก็ดีใจที่มีคนมาดูเยอะแยะมากมายนะครับถ้าผมจัดทอล์กตอนนี้ก็คงจะ ไม่เยอะขนาดนี้ก็ หลังจากจบเพลงนี้นะครับผม ก็จะตีบวกกันเลย ฝันดีอยู่มากครับผม
นึกผ้าห่มคลุมกายกันบอกตัวเองว่าฝันดีลาตรีสวัสดิ์อยู่ในค่ำคืนที่มืดดึกสงัดจงหลับไหลในอ้อมกอดของบทเพลงบรรเลงของคำกลอนที่โอบอุ้มเราด้วยจังหวะและทำนองหลับตาลงจงวางใจอะไรหนักหนานั้นไม่เป็นไรจงวางไว้ให้เสียงเพลงที่เยียวยากับปัญหานะกุ้มในชีวิตที่เที่ยวไปและเที่ยวมาบอกลาโลกว่าพอแล้วนะฉันขอพักก่อนอาทิตย์ลาลาตัวระยับช่างเหมาะสำหรับกันพักผ่อนจะไม่ขอวอนต่อดวงจันทร์ให้มอบอะไรมาให้ขอเพียงนิทานที่แสนยาวนานแค่นี้เท่านั้นพระจันทร์ให้ได้หรือไม่ขอฝากศีรษะไว้บนหมอนฝากตัวบนที่นอนที่ไม่จำเป็นต้องนุ่มมากขอแค่ที่เอ็นกายเพื่อพักเอาแรงแค่เท่านั้นเองนะไม่ต้องยุ่งอยากแค่ผ่านคืนนี้ไปให้ลงเวลาแห่งรัตติกาลจนถึงรุ่งสางจะตื่นแล้วไปต่อก็คงอีกไม่นานปิดตาผมทอดกายคลายเมื่อยก่อนจะหลับตาและฝันถึงช่วงเวลาเก่าๆที่จำฝังใจแต่ไม่อาจกลับมา
ได้ยินเพลงไหม ดูหน้าของเจชนาทิพย์ไว้ครั้งสุดท้ายครับ เราจะอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกนะ ชนาทิพย์ หมื่นล้านแรง ดาวเอทองแดง ขำๆนะเขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นไงไม่ค่อยได้เล่น ฝันดีทุกคนครับคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะ หากว่าพูดอะไรล่วงล้ำไปหรือว่า จังไรเกิน ก็ เป็นสันดานครับผม <sighs> มา
โอ้ดวงดาวโปรดอวยพรให้ฉันฝันดีแล้วคืนพรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่
ขอทุกท่านหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ชนาทิพย์ พร้อมยัง
ปิดตาหลับไปเตรียมใจเพื่อเจอทุกอย่างที่เราต้องรับมัน
ชนาทิพย์ ลาไปกับแสงสีม่วงรำไร <laughs> แล้วเจอกัน บาย